สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Narong Excavator ครับผม อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เพื่อนำรถขุดมาส่งมอบให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัดจิรการโยธาครับ โดยผมได้รับเกียรติจากคุณสมชายจิรวัฒนาพันธ์นะครับ พี่ต้นนะครับ ได้สั่งซื้อครับ รถขุดจำนวนสองคันครับ อ๋อพี่ต้นสั่งซื้อทั้งหมดสามคันนะครับ แต่ว่าให้มาเอามาส่งก่อนสองคันครับผม ก็เป็น Volvo Excavator ครับ รุ่น อี ซี สองร้อย ดี ครับหนึ่งคัน แล้วก็เป็นรถขุด Mini Excavator ครับ Bobcat ครับ เป็น อี สามสิบห้า นะครับ อีกหนึ่งคันครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้ครับ เป็นสถานที่ของโรงเรียนดรุณากาญจนบุรีนะครับ เอ่อตอนแรกครับ ที่คุยกับทางพี่เสี่ยต้นไว้เนี่ย เขากะว่าตัวรถขุดวอลโว่ครับ จะเอาขึ้นไปส่งที่สังขะนะครับ เพราะว่าทางพี่ต้นแจ้งว่าหน้างานที่นู่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจุดที่จะให้มาส่งใหม่นะครับ ก็ยังเสียดายอยู่ครับ เพราะว่าเส้นทางข้างบนนะครับ สวยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูเจ้า Volvo อี ซี สองร้อย ดี คันนี้ของพี่เสี่ยต้นที่หน้างานครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศหน้างานสวยๆของจิรการโยธาครับ มาให้ได้ชมกัน รถดีมีคุณภาพครับ เรื่องความอึดความแกร่งความแข็งแรงนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับเจ้าวอลโว่นี่ครับ ผ่านสมรภูมิครับผมมา หลายไฟหลายสถานที่มากครับสำหรับเจ้าตัว อี ซี สองร้อย ดี คันนี้ครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น รถขุดที่ เปิดตัวให้กับผมเลยครับ พาไปชมเจ้า Bobcat อี สามสิบห้า ใกล้ๆสักหน่อยครับ อ่า Mini X ครับ ตัวนี้เป็น รถอเมริกานะครับ แต่ว่า ประกอบที่เช็คครับผม รถฝรั่งทั้งคู่นะครับ เจ้าวอลโว่นี่ก็ รถฝรั่งครับ ประกอบเกาหลีครับผม ใช้เครื่องเยอรมันครับ ก็เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพื่อมารอที่จะ ส่งมอบให้กับ ทางพี่ต้นนะครับ เขาถือฤกษ์ก่อนเก้าโมงเช้าครับ ฤกษ์สวยครับ ฤกษ์ดีครับ นี่ผมก็นำ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นความเชื่อ ส่วนตัวของผมนะครับ ก็นำพวงมาลัยไหว้ แม่ย่านางรถนะครับ ก็ทุกคันครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อรถจากผมนะครับ ผมก็จะทำการ ไหว้แม่ย่านางให้นะครับ ก่อนส่งมอบ ได้ไปค้ำไปคูณครับ ไปสร้างเงิน สร้างความร่ำรวยให้กับท่านนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมนะครับ ทำแล้วก็สบายใจครับ ตัว Bobcat อี สามสิบห้า นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ ตัว Volvo คันนี้ครับ จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ตัว อี สามสิบห้า เนี่ยผมก็ยังไม่เคยฟังเสียงเครื่องยนต์สามสูบเหมือนกันครับว่า เสียงจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ว่า เคลื่อนย้ายรถลงครับ เดี๋ยว ไปฟัง เสียงกะของเครื่องยนต์สามสูบในรถขุดมินิเอ็กครับว่า ซาวจะออกมาประมาณไหนครับ แต่ว่าที่คุ้นเคยดีเลยครับก็เป็น เสียงเครื่องยนต์สี่สูบดอยคอมมอนเรลของ Volvo นะครับ ก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาอยู่แล้วครับ เมื่อคืนที่เดินทางมาครับ ทางคุณนนทพันธ์ครับจิรวัฒนาพันธ์นะครับท่าน ผู้บริหารหนุ่ม ไฟแรงอีกท่านหนึ่งครับของ จิรการโยธานะครับก็ ขับรถนำทางมาให้พวกเราครับ ก็ให้มาจอดที่ ด้านในของโรงเรียนดรุณากาญจนบุรีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว รีวิวให้ชมกัน สั้นๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ได้เลิกแล้วนำไปส่งมอบแล้วเดี๋ยว ไปชมภาพบรรยากาศกันพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ